ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศเคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณ พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ ประธานสงฆ์ไทย คณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
สวัสดี ท่านทั้งหลายวันนี้ก็จะได้มาพูดถึงเรื่องกรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้แสดงถึงเรื่องกรรมในพุทธภาษิตว่า กัมมังสัตเตวิภัชติยดิดังเหนัปปณิตตายะ กรรมนั่นแหละจะได้จำแนกสัตว์ให้เป็นไปในทั้งทางดีและทางชั่ว กรรมที่เราทำนั้นท่านทั้งหลายทำแล้วไม่ได้ทิ้งไป แต่กรรมนั้นจะต้องติดตนตามตัวเรา เมื่อเราทำความชั่ว ความชั่วก็จะต้องติดตนตามตัวเราเรียกว่ากรรมทายาโท แม้มีกรรมเป็นผู้ติดตามอย่างนี้เป็นต้น ถ้าทำความดีความดีก็จะติดตนตามตัวเราไป เรียกว่ากรรมทายาโท เรียกว่ากรรมดี ก็กรรมดีนั้นสามารถให้คนได้รับความสุข กรรมชั่วนั้นสามารถที่จะส่งผลให้บุคคลได้รับความทุกข์ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า ให้เราพากันสัพพปาปตะ คือการละบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ให้พากันทำบุญให้มากๆสาจิตตะปริโยทปนัง อย่าลืมการทำสมาธิ นี่คือเป็นคำเตือน เพราะว่าการทำบาปแต่ละชิ้นแต่ละอันนั้น มันเป็นประดุจจะว่า เอ่อเป็นยาพิษ มันจะต้องคอยทำลาย คือมาบาปมันคอยทำลายเราอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนยาพิษ การทำบุญนั้น มันเหมือนโภชนาการที่ดี ทำให้บุคคล มีความสุข ด้วยเหตุอย่างนี้ การที่จะเลือก พระพุทธเจ้าก็ได้เลือกให้เราแล้ว ว่าให้เลือกทำความดี คือให้เลือกทำบุญซะ แล้วก็ให้ยกเลิกการทำบาปซะ อย่างนี้ แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือ การทำจิตให้สงบด้วยการทำสมาธิ นี่แหละจะเป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตของท่านทั้งหลายนั้น บังเกิดคุณค่าสูงมาก เพราะอะไร เพราะว่าสมาธินั้นสามารถ ผลิตพลังจิตได้ เมื่อจิตเป็นสมาธิเราก็สามารถผลิตพลังจิตได้ ก่อนแต่ที่จะทำสมาธิเรามีอารมณ์ล้นเหลือ พอเราลงมือทำสมาธิเราก็นึกพุทโธคำเดียว ก็อารมณ์ล้นเหลือก็เหลืออารมณ์อันเดียว เมื่อเหลืออารมณ์อันเดียวจิตก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผิดพลังจิต เมื่อผิดพลังจิตพลังจิตก็แทรกซึมเข้าไปในที่จิต แทรกซึมเข้าไปในที่จิตก็สะสมไว้ที่จิต เมื่อสะสมไว้มากขึ้น การทำสมาธินั้นน่ะเราทำได้สบายๆเราไม่ได้ไปลงทุนอะไร เรามีร่างกายของเรามีจิตใจแล้ว เราอยากจะทำสมาธิเมื่อไรก็ นั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาทับมือเบื้องซ้ายตั้งกายให้ตรง แล้วก็หลับตานึกพุทโธห้านาทีสิบนาทีก็ไม่เป็นไร ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้น ไม่ใช่ทำแล้วก็สูญเปล่า ทำแล้วก็กลับกลายเป็นบุญด้วย นอกจากเป็นบุญแล้วก็ได้พลังจิตด้วย ก็พลังจิตนี้เอง ที่สามารถพัฒนาตัวของบุคคลต่างๆ คนเราเกิดมานี่ ในขั้นแรกก็ถือว่าเป็นปุถุชน เมื่อเป็นปุถุชนแล้ว เมื่อเราทำสมาธิมีพลังจิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บุคคลผู้นั้นก็กลายเป็นกัลยาณชน เมื่อยิ่งทำก็มากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงวิปัสสนา ก็เรียกว่าเป็นอริยชน อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลนั้นก็เลยกลายเป็นบุคคลที่มีค่าที่สุด หมายความว่าอย่างที่พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เรียกว่าสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นที่น่าเคารพเป็นที่น่ากราบไหว้เป็นที่น่าบูชาเพราะอะไร เพราะว่าท่านได้ทำสมาธิสะสมพลังจิต ท่านก็ได้ เป็นผู้มี การพัฒนาจิตจนกระทั่ง จากปุถุชนเป็นกัลยาณชนและเป็นอริยชนในที่สุด ท่านทั้งหลาย การที่เราจะกระทำได้เช่นนี้นั้น ก็ต่อเมื่อเรามีศรัทธา มีศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อนี่แหละเป็นตัวโยงที่มีความสำคัญ เพราะเราต้องเชื่อ นรกเราก็เชื่อสวรรค์เราก็เชื่อนิพพานเราก็เชื่อ ก็เรียกว่าอาจาระศรัทธาศรัทธาที่ไม่มีความหวั่นไหว เมื่อเป็นเช่นนั้น เราท่านทั้งหลายชีวิตของท่าน ก็จะเป็นชีวิตที่มีค่าหาที่สุดไม่ได้ นอกจากมีค่าแล้วก็จะมีความสุขไปได้โดยตลอดสวัสดี
สาธุ